ขอเจริญพร ขอพูดความในใจจากการที่ได้แสดงธรรม โดยใช้สื่อโซเชียลมีเดีย ในการที่จะกระจายธรรม ซึ่งก็ตัดสินใจอยู่นานพอสมควร เพราะว่า เพจพระศักดาที่เปิดมาก็เพิ่งจะไม่นานประมาณสักสองปี ซึ่งก็ตัดสินใจอยู่นานท่าน เพราะว่าเป็นเรื่องเสี่ยงต่อการที่พระจะทำงาน ในโลกเสรี ซึ่งคนสามารถที่จะมองได้หลายมุม แต่ด้วยความ จริงจัง และก็ด้วยความจริงใจแท้ๆ เพราะคิดว่า หน้าที่การปฏิบัติของเรา ก็ไม่ทิ้งกิจวัตรประจำวัน ก็ยังคงทำอยู่ คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการที่จะมานั่งอยู่หน้ากล้องแล้วก็พูดธรรมะแบบนี้ จะใช้เวลาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง เพื่อที่จะได้รับประโยชน์ใหญ่ๆ ซึ่งถ้าจะบอกว่าต้องการให้คนรู้จักเพื่อต้องการความโด่งดังหรือไง ซึ่งไม่ไม่จำเป็นท่านเพราะปกติก็ดังอยู่แล้ว นะคนรู้จักมากอยู่แล้ว แต่ก็อาศัยว่า นะเมื่อ การเขียนบทความเป็นธรรมะเนี่ย คนไม่ค่อยสะดวกในการที่จะอ่านมากนัก หรือว่าถ้าจะเป็นแบบไฟล์เสียงอย่างเดียว เสียงที่เป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ก็อาจจะไม่สะดวกในการฟังของคนบางกลุ่ม ก็จำเป็นต้องมีภาพประกอบ ก็จึงบอกด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์จริงๆ ซึ่งก็จะมีคนคอมเมนต์เข้ามา ซึ่งอาตมาก็พอโพสต์ธรรมะเสร็จนี่ก็จะปิดละ ปิดโทรศัพท์นะคือไม่ใช่ปิดแต่คือก็ไม่ได้ไปสนใจที่จะไปดู แล้วก็ตอนเย็นก็จะลงอีกครั้งหนึ่งเช้าครั้งเย็นครั้ง เพื่อที่จะให้เป็นลักษณะว่า โยมไปทำงานมาทั้งพระทั้งโยม ก็มีโอกาสได้เปิดธรรมะดูเหมือนกับเป็นธรรมะส่งออกจากบ้านไปแล้วก็ธรรมะรับกลับบ้านตอนเย็น ซึ่งเหมือนกับเป็นสองเวลา ตรงนี้ก็จึงบอกว่าก็เป็นเรื่องเสี่ยงนะท่าน แต่ก็ต้องขอบใจนะโยมที่ให้กำลังใจ ด้วยการที่ทั้งพูดมาบอกด้วยปากหรือว่าจะเป็นการคอมเมนต์เข้ามา ซึ่งอาตมาก็จะดูคอมเมนต์ซึ่งเหมือนกับ ไม่เป็นธรรมเหมือนกันกับคนที่โยมให้กำลังใจ แต่จุดประสงค์ที่ดูก็คือต้องการดูตรงที่ว่ามีใครด่าเข้ามาไหมใช้คำแรงๆที่ไม่ไม่เพราะไหมใช้วาจาไม่สุภาพหรือเปล่า ก็จะทำการลบออกเสีย ซึ่งก็จะไม่ได้ไปโต้ตอบอะไร ตรงนี้ ก็เพื่อต้องการบอกเจตนานะเผื่อว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้มีโอกาสได้บอก ก็พยายามนึกอยู่เสมอๆบ่อยๆแต่ก็ไม่ได้นึกได้ทุกวันนะ นึกอยู่บ่อยๆว่า เออเดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้จะไม่อยู่ นะก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างไรในวันพรุ่งนี้ ก็จึง บอกเจตนาในวันนี้ไว้เสียก่อนว่าไม่ได้หวังอะไรจากทางนี้ไม่เรี่ยไรไม่บอกบุญ ไม่มาขอยศขอตำแหน่ง เป็นพระศักดาเหมือนเดิม ซึ่งถ้าจะได้อะไรมาก็ได้มาจากการที่ โยมเขาให้มาหรือว่าเบื้องบนให้มาด้วยการที่เรา ไม่ไปขวนขวายวิ่งเต้น นะก็ทำงานไป ซึ่งเพจนี้ก็จะเป็นเพจที่ พยายามไม่มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะทั้งการถ่ายภาพที่จะมีคนประกอบ ซึ่งเหมือนกับว่า ถ้า เขาไม่ต้องการที่จะออก ออกสื่อแล้วเราไปถ่ายให้เขามีส่วนร่วมในการออกมันก็ดูเหมือนกับไม่เป็นธรรม กับคนนั้น แต่ในอนาคตก็อาจจะมีการ บันทึกภาพจากสถานที่บรรยายจริง แต่อาตมาก็มีเวลาน้อยโยมเพราะทุกวันนี้งานก็เต็มมือไปหมด งานงานคณะสงฆ์ งานสงเคราะห์ นะสังคมงานช่วยเหลือต่างๆปัจจงปัจจัยอะไรต่างๆได้มาก็ ต้องดูว่า สังคมส่วนไหนที่เราควรจะต้องช่วยเหลือบ้าง นะและว่าใครที่เราจะต้องดูแลเรื่องคนพิกลพิการ แต่ก็เน้นเรื่องการศึกษาเน้นโรงเรียนเป็นหลัก นั้นวันนี้ก็คงคงจะพูดไม่ได้หมดนะแต่ก็ ขอบใจนะว่าท่านทั้งหลายที่ติดตาม ด้วยความเต็มใจนะอาตมาเชื่อว่าอย่างนั้น ส่วนคนที่จะคอมเมนต์เข้ามาด่ามาว่า ก็อย่าพึ่งนะโยมเรายังไม่รู้จักกันนะยังไม่รู้จักกันแล้วจะมาด่ากันเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะลองมารู้จักอาตมาหน่อยสินะจริงๆไม่ได้ไม่ได้เชิญชวนใครให้มาวัดเพื่อที่จะมามาหาเราอาตมาไม่เน้นอย่างนั้นเอาธรรมะไปปฏิบัติแต่คือสมมติคนที่ด่าเนี่ยลองมารู้จักอาตมาสิไม่แน่นะโยมอาจจะจะรักและศรัทธาในตัวอาตมาก็ได้แต่จริงๆไม่ต้องศรัทธาในตัวเราแต่คือให้มาศรัทธาในธรรมะ ลองมารู้จักคนคนนี้นะแล้วก็ มาช่วยกันทำงาน นะก็มาช่วยกันทำงานเพราะยังต้องการมือต้องการไม้ในการช่วยทำงานอีกเยอะจริงๆก็ทำอยู่องค์เดียวท่านไม่มีอะไร เนี่ยยี่สิบ ยี่สิบสองปี นะก็จะมีกิจกรรมหลากหลายโดยเฉพาะกิจกรรมเยาวชน บวชเณรภาคฤดูร้อนในช่วงเมษาเนี่ยก็จะเป็นภาระที่ค่อนข้างหนักเยอะหน่อย พาเดินธุดงค์เนี่ยวันหนึ่งยี่สิบกิโลเมตรเดินห้าหกเจ็ดวันนี่ก็ถือว่าก็ เอาเรื่องพอสมควร แต่ก็ทำได้ฮะรูปเดียวก็ทำได้นะเพราะว่าถ้าใจเราไปร่างกายเราพร้อม ก็ใช้ได้แล้ว วันนี้พูดยาวหน่อยนะเพราะว่าทุกคลิปนี่ก็พยายามแม้แต่คำว่าคลิปเนี่ยอาตมาก็ยังไม่ค่อยใช้ใช้คำว่าวิดีโอ นะทุกๆวิดีโอที่ถ่ายไปเนี่ยก็จะต้องแปลงไฟล์แปลงไฟล์วิดีโอให้มีคุณภาพต่ำๆภาพจึงไม่ค่อยชัด นะเพราะว่าต้องการให้เน็ตที่ช้าๆสามารถดูได้ แล้วก็จะต้องไปเพิ่มเสียงให้เสียงชัดขึ้นเพื่อให้โทรศัพท์บางเครื่องที่ ลำโพงไม่ดีก็จะได้ฟังได้ ก็ ยังนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรอีกนะแต่ก็บอกความบริสุทธิ์ใจแล้วกันว่าทำงานตรงนี้ ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้หวังมาเอาอะไรจากที่นี่ ไม่ได้เรียกศรัทธา แต่เมื่อสิ่งที่ทำไปเป็นเรื่องดีเรื่องของความศรัทธาที่มีมาก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่านั่นคือเป็น เป็นมาตรฐานที่ทำสิ่งใดออกไปสิ่งที่เหมือนกันก็จะกลับมา ก็ขอบใจนะคนที่ติดตามด้วยเจตนาดี และถ้าหากว่า ใครที่มีเจตนาเข้ามาอาตมาไม่เคยคิดว่าคนที่เข้ามาด่าเขามีเจตนาไม่ดีโยมรักศาสนา โยมจึงพยายามปกป้องศาสนาด้วยการรู้สึกว่าเอ๊ะพระมาทำอย่างนี้จะดีไหมมาพูดออกสื่อแบบนี้จะดีไหมมาโปรโมตตัวเองไหม มาเสนอหน้าทุกวันเช้าเย็นอย่างนี้ต้องการดังใช่ไหม คือคือเชื่อว่าโยมก็รักศาสนาต้องการปกป้องศาสนาเข้าใจเลยคนที่มาด่าเนี่ย นะก็คือมาปกป้องศาสนา แต่ก็ให้เข้าใจนะว่าเรายังไม่รู้จักกัน ลองมารู้จักแล้วมาช่วยงานศาสนาด้วยกันจะเป็นการดีกว่ามากๆทีเดียว วันนี้พูดไว้นะโยมนะเผื่อว่า พรุ่งนี้จะไม่ได้พูด วันนี้เสียงในการบรรยายธรรมก็กลับมาแล้วนะแต่ก็ยังเจ็บเจ็บคออยู่ อ่ะก็ตั้งใจทำงานต่อไปเพราะว่าบิณฑบาตฉันข้าวโยมทุกวัน ก็ไม่รู้จะเอาอะไรตอบแทนแล้วล่ะก็มีเพียงเท่านี้ เท่าที่ทำได้ในการปฏิบัติส่วนตัวก็ไม่ทิ้ง นะทิ้งไม่ได้โยมถ้าทิ้งก็ตกนรกพระนี่ตกนรกง่ายกว่าเพื่อนเลย นะเพราะศีลเยอะ นะละเมิดศีลผิดศีลใจไม่บริสุทธิ์ยังไงก็ล่วงลงนรกไวกว่าเพื่อน ไวกว่าโยมเยอะ ฉะนั้นยังไงเสียก็ ให้เข้าใจร่วมกัน นะแล้วก็ไม่ใช่ว่าปากดีอวดเก่ง ในการที่จะมาเสนอธรรมะก็คือก็เป็นธรรมะง่ายๆเท่าที่เท่าที่เราพอจะทราบพอจะรู้ อ่ะนะก็เดี๋ยวถ้านึกอะไรออกก็จะพูดในวิดีโอต่อไปอย่างไรก็ติดตามก็ขอเจริญพร ธรรมะวันนี้